ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามในชายแดนของไทยเรากันอีกแล้วซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าลางบอกเหตุได้เกิดขึ้นแล้วครับเพราะคอมเมนต์ยังไม่จบโดยมรพบดี่2เองก็ได้ออกมาเปิดเผยได้มีรายงานออกมาว่าระเบิดลงเนิน498บริเวณบุที่ช่องบกแต่ว่าต้องรอตรวจสอบยืนยันส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับทัพเรือจัดหนักจัดเต็มทําหุ่นเซนนั้นถอยหัวทิ่มไล่ตะเพิดหรือบ้านทิ้งบริเวณชายแดนจังหวัดตราดพร้อมกับมาอัปเดตสถานการณ์ตาม แนเชแดนบ้านหนองจานกันที่ขมรมีท่าทีนำม็อบปลุกมวลชนด้วยตัวเองโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชแดนกันก่อนะครับโดยก็เป็นรายงานอย่างเป็นทางการจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ซึ่งก็ได้มีการสรุปสถานการณ์ออกมาแล้วกับวันที่2 6กันยายนมีเนื้อหาใจความบอกว่าสถานการณ์โดยรวมนั้นมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมบูชาโดยตรวจพบโดนบริเวณปราสาทตาควายสองลำพื้นที่ปราสาทตาเมือง1นลำแล้วปัจจุบันกองกาลังทั้งสองฝ่ายก็ยัง คงวางกําลังตามแนวทีมั่นของตัวเองโดยไทยเราก็จัดกําลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจเหตุการณ์และก็ติดตามความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องซึ่งก็มีความพร้อมในการปฏิบัติต,ตอบโต้ตามสถานการณ์เลยและทางกองทัพภาคที่2เองครับก็ได้ขอความร่วมมือจากประชาชนเนื่องจากปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีสิ่งบอกเหตุหลายประการที่อาจจะนําไปสู่สถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาและก็ให้ติดตามรับข่าวสารจากช่องทางอย่างเป็นทางการนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดในส่วนของกองทัพภาคที่2 กับสันนการบริเวณแนวชายแดนไทยขเขมรแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งข้อมูลครับที่งานนี้แม่ทัพที่2ก็ได้ออกมาชี้ชัดชี้ข้อมูลเองว่าล่าสุดนั้นทหารขาเขมรมีการเคลื่อนจรวดเบียมยีเนี่ย จอชายแดนจริงและก็มีระเบิดลงที่เนิน4ี8กับแปดกับปช่องบกที่ต้องรอตรวจสอบซึ่งก็เป็นพลโทบุญสินพัดกลางครับก็ได้ออกมากล่าวถึงความเคลื่อนไหวของฐานกัมพูชาที่มีการเคลื่อนย้ายกําลังพลแลกะก็วยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่โดยทางแม่ทัพก็ได้บอกว่าเป็นเรื่องปกติเนื่องจากทั้งสองฝ่ายนั้นยังไม่มีการถอนกาลังเลยและก็ยังไม่ทราบว่าในอนาคตนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกซึ่งทางกําลังทหารก็ต้องเตรียมความพร้อมแล้วสิ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งบอกเหตุเลยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคต เรื่องของความขัดแย้งด้วยอาวุธเนี่ยเป็นการก่อกวนในช่วงที่จะมีการรับมอบตําแหน่งเปลี่ยนผ่านไม่รับปฏิสี่และก็ตําแหน่งสําคัญอื่นๆของกองทัพแต่ก็ยังเชื่อว่าไม่มีผลและก็ไร้รอยต่อต่อตางๆซึ่งจะไม่กระทบไทยอย่างแน่นอน ส่วนอีกกรณีหนึ่งครับที่แม่ทัพปฏิสี่รออกมากล่าวนั้นก็บอกว่าทหารกัมพูชาเนี่ยใช้อาวุธปืนเล็กแล้วก็คว้างระเบิดเข้ามาในฝั่งไทยเป็นเรื่องจริงนะครับเราก็ต้องใช้ความอดทนและก็ยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอดโดยเสียงปืนกับเสียงระเบิดเนี่ยก็ต้องไปพิสูจน์ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วในเรื่องอำนาจการตอบโต้นั้นก็ต้องพิจารณาให้ครบถ้วนว่าข้อดีข้อเสียจะเกิดขึ้นต่อประเทศชาติอย่างไรซึ่งถ้าหากการประทะมีตผลน้อยเนี่ยและก็ไม่เพียงพอก็จะสบุญเสียต่อประเทศชาติ แต่ถ้าเกิดมีเหตุผลมากพอครับเราก็พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของไทยเราเลยและก็ยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ครับยังมีการออกมาบอกอีกว่ากรณีกระแสข่าวที่มีระเบิดลงเนิน498ที่ช่องบกตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นหลักฐานที่เราต้องเก็บรวบรวมไว้เพื่อนําไปประท้วงกับคณะผู้สังเกตการณ์หรือว่า IOT ของอาเซียนซึ่งก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่สําคัญนะครับก็มีการบอกว่าถึงแม้ว่าฝ่ายกัมพูชาจะใช้อาวุธเล็กในการก่อกวนเรา แต่ว่าเราเองก็ยังไม่สามารถใช้อาวุธใหญ่ได้นะครับจนกว่ากัมพูชาจะนาอาวุธใหญ่ออกมาใช้ไม่เช่นนั้นก็จะกลายเป็นรังแกในเวทีนานาชาติแทน นี่ก็เป็นการอัปเดตจากแม่ทัพที่2นะครับที่ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ในชายแดนล่าสุดตอนนี้โดยผมเองก็คิดว่าขมรเองน่าจะต้องการให้เราตอบโต้แล้วก็จะไปฟ้องเวทีนานาชาตินะครับเพราะตอนนี้อย่างที่เราเห็นเลยครับขมรจะพยายามใช้อาวุธเล็กเนี่ยก่อกวนยั่วยุเราอยู่ตลอดตั้งแต่1นึวันที่ผ่านมาแล้วการยั่วยุแบบนี้มันก็มีโอกาสสูงถ้าเกิดว่าเราตอบโต้ไปอาจจะเปเหตุผลที่ไม่เพียงพอก็ได้พราะอย่างที่แม่ทัพบ,บอกเลยครับขมรย,ยังใช้อาวุธเล็กแบบนี้อยู่เนี่ยเราก็ไม่สามารถ มาใช้อาวุธใหญ่ได้เนื่องจากจะก,กลายเป็นรังแกรประเทศที่เล็กกว่าทันทีก็เลยน่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลแล้วครับที่เราต้องอดทนอดกลั้นเพราะถ้ามีรอบ2จริงๆขึ้นมาเชื่อว่าทางฝั่งไทยเราเนี่ยก็น่าจะจัดแบบทบต้นทบ,ทบ,ทบดอกไปเลยเพียงแต่ต้องรอท่าทีของคขมเเท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เหมือนจะยั่วยุเริ่มหนักเข้าเริ่มถี่เข้ามากกว่าเดิมอย่างกรณีระเบิดลงที่เนินสีเก้าแปดช่องบกเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสําคัญเลย นะครับที่เราต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นระเบิดหรือว่าจะเป็นวัตถุคร้ายระเบิดกันแน่แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ครับก็เป็นบริเวณช่องอานม้าที่เป็นอีกหนึ่งจุดกับการเฝ้าระวังติดตามก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับทางกองรับพันที่2กันอีกรอบหนึ่งนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องอัปเดตกันเลยล่าสุดครับมาลีโซเจตาเนี่ยกลับมาพังอาดอีกครั้งหนึ่งพอได้มาแล้วก็มาแบบติดๆกันเลยซึ่งก็ได้มีการออกมาถแถลงการกระทรวง ก็มีการปฏิเสธออกมาครับว่าข่าวลือกับการระดมพลและขนถ่ายอาวุธของกัมพูชานั้นไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมดเลยคือปฏิเสธแบบง่ายมากโดยในเนื้อหาของมารีโสโวยตานั้นก็ได้บอกว่ากลาโหมของเขมรนั้นขอปฏิเสธการกล่าวอ่างดังกล่าวและก็ขอชี้แจงข้อเท็จจริงดังนี้ข้อแรกก็คือการกล่าวอ้างของไทยไม่เป็นความจริงเลย ข้อที่2ก็คือภาพที่นํามาใช้เนี่ยและก็เผยแพร่โดยแพลตฟอร์มเหล่านั้นเป็นภาพเก่าและก็ไม่ได้ถ่ายในวันนี้ด้วยข้อที่3ก็คือกองทัพกัมบูชาครับไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทําที่เป็นการยั่วยุใดๆหรือว่ากิจกรรมใดๆเลยที่ระมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ขัดแย้งกับข่าวที่นําเสนอขึ้นมาซึ่งก็เหมือนเดิมยังมีการเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ก็บอกว่ากองทัพเขมรเองขอยืนยันความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะเคารพและก็ดําเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัมพูชากับไทยครบถ้วนและก็จะยังคงให้ความร่วมมืออย่างใกล้ชิดในทุกระดับเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาเรียโซเจตาหรือว่ากลาหหมของเข,งขมรแย้งออกมานะครับแต่ผมเชื่อว่าเป็นชาติที่โกหกเก่งมากนะครับตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จได้แบบไม่มีกระอักกระอวนใจ ปฏิเสธทุกอย่างที่มีหลักฐานก็เพิ่งเห็นชาติแรกและก็น่าจะมีชาติเดียวในโลกด้วยมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงพื้นที่บ้านหนองจานกันบ้างล่าสุดก็มีรายงานออกมาแล้วนะครับที่กันันลีนั้นโพสั่งการม็อบกัมบูชาครับให้ยั่วยุทหารไทยสื่อไทยในบ้านหนองยาแก้วซึ่งก็เป็นการลากไส้คาเมการละครทันทีหลังจากทําตัวเรียบร้อยระหว่างที่ทูตไอโอท้นลงพื้นที่แต่ว่าสื่อไทยของเราก็เจอตัวซีเครตนั่นก็คือกํานูนีครับที่มีการถือวิทยุสั่งกาาารมวลชนหนห้ด ในเขตบ้านหนองจานเป็นนับเดตล่าสุดในวันที่26กันยายนเลยนะครับพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกศูนจังหวัดสระแก้วจากการบินโดรนสำรวจก็พบว่าในช่วงเช้าเนี่ยไม่มีมวลชนมาอยู่แนวหน้ารุดหนามเลยทุกอย่างเงียบสงบก็เพราะว่าคณะทูตเอวทีของขเขมรลงพื้นที่แต่ทันใดน,นั้นครับพอทหารไทยเราแล้วก็สื่อไทยเราเข้าบริเที่ในช่วง12นาฬิกาฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็เริ่มระดมพลทันทีแล้วภาพจากโดรนก็พบว่า ชาวบ้านโดยเฉพาะผู้ชายและเด็กนั้นเดินออกมาจากที่พักหน้ารั้วลวดหนามแล้วเมื่อฝั่งไทยเราดึงแสลนสีดำลงเพื่อบันทึกภาพเนี่ยไม่กี่นาทีครับกำนันลีก็ปรากฏตัวทันทีพร้อมกับวิทยุสื่อสารและก็มีการบอรสั่งการเป็นระยะหลังจากนั้นเนี่ยมวลชนเขมรก็เริ่มเข้ามาในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายครับมีการถ่ายคลิปถ่ายภาพฝั่งไทยซึ่งมากไปกว่าน,นั้นก็มีเด็กเยาวชนกัมพูชาเนี่ยพยายามยั่วยุด้วยการชูนิ้ว เดินไปเดินมาแล้วเด็กบางคนก็ถือธงชาติกัมพูชาเยอะเยอยไทยระด้วยซึ่งนี่เป็นเพียงแค่ สแลนสีดำหนึ่งฝั่งเท่านั้นอีกฝั่งหนึ่งครับกับฝั่งขวาของสแลนสีดำนั้นก็มีชายชะากาันหลายคนเข้ามายืนสังเกตการพร้อมกับถ่ายภาพฝั่งไทยแล้วทหารในพื้นที่ก็บอกว่ากลุ่มดังกล่าวไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาแต่ว่าเป็นทหารกัมพูชาที่ปลอมตัวเป็นชาวบ้านซึ่งก่อนที่คณะสื่อไทยจะถอนตัวนั้นกลุ่มดังกล่าวก็มีการโบกมือกวักมือแล้วบางคนก็แอบ,บชูนิ้วกลางและตะโกนเป็นภาษาเขมรน,นี่ก็เป็นพื้นที่บ้านหนองยาแก้วครับส่วนพื้นที่บ้านหนองจานนั้นมวลชนกัมพูชาไม่เคลื่ออนนไหวเเลยื่งจาก ที่สื่อไทยลงพื้นที่บริเวณแนวเส้นสีดํานั้นทางกัมพูชาก็ได้นําคณะทูตไอโอทีลงพื้นที่ดังกล่าวพอดีนะครับมีเพียงฐ่านกัมพูชาที่มายืนถ่ายภาพถ่ายคลิปแต่ไม่ได้มีการพูดอะไรแล้วหัวหน้าส่วนปฏิบัติการสารสนเทศเนี่ยบอกว่าเป็นที่น่าสังเกตมากนะครับเวลาที่มีคณะทูต IoT หรือว่าสื่อต่างประเทศลงพื้นที่หนองจานนั้นชาวกัมพูชาจะเก็บตัวไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวเลยไม่ออกมาประท้วงหรือว่ายอหยุดอาหารไทยแต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีนะครับ โอ้โหก็จะมารวมตัวกันบริเวณแนวรั้วลดนามที่ด่านไทยวางเอาไว้เสมอก็น่าจะสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยว่ามวลชนดังกล่าวนั้นเป็นมวลชนจัดตั้งโดยใช้ผู้หญิงเด็กคนแก่พระสงฆ์เป็นเครื่องมือโลกมนุษย์โดยเฉพาะพระสงฆ์ครับขนกันมาแบบเต็มลำรถเลยทีเดียวแต่ผมเองก็ยังเชื่อว่าฝ่ายความมั่นคงของเราน้าจเจาอยู่กับพอดีบ้านหนองจานน่าจะไม่มีเหตุอะไรที่ รุนแรงมากไปกว่านี้ที่ห่วงที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นพื้นที่กรรพัตที่2นะครับเพราะว่าเขาเมนวางกําลังตัวนั้นเนี่ยเต็มแนวเลยเอาล่ามาต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับฉีกมาฝั่งโซนจังหวัดตราดกันบ้างโดยรายงานออกมาแล้วนะครับว่ากัมพูชานั้นส่งหนังสือตอบรับไทยยอมที่จะกรบคูเลตในพืนที่พาท หรือบ้านหนึ่งหลังหลังจากไทยนั้นเสนอไปซึ่งก็เป็นรายงานจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิก,กโยธินตราดนะครับอย่างเป็นทางการเลยได้มีรายงานล่าสุดออกมาว่าขเขมรยอมรื้อถอนบ้านหนึ่งหลังและก็แก้ไขสนามคูเลตตามคําเรียกร้องแต่ว่ามีการปฏิเสธที่จะรื้อบ้านประชาชนอีกสองหลังในสวนยางพาราโดยก็ระบุว่าให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการพิจารณาเขตแดนร่วมกันหรือว่า JBC ในการพิจารณาซึ่งหน่วยนาวิกจังหวัดตราดของเราก็มีการเสนอไป3ข้อหลักๆนะครับข้อแรกเนี่ย ก็คือในเรื่องของปัญหาบ้านห้าหลังที่รุกดินแดนไทยเราเข้ามาที่เราเองก็เสนอให้ฝ่ายกมพูชานั้นรื้อบ้านออกไป2หลังจากปดีดังกล่าวบริเวณจุดที่11ซึ่งฝ่ายกมพูชานั้นก็ถอยแต่กระบวนเลยครับยอมรื้อทันที1ห,หลังแต่ว่าไม่ยอมรื้ออีกหลังหนึ่งเพราะให้เหตุผลมาว่าเป็นบ้านของประชาชน และก็ต้องรอประชุม JBC กันอีกรอบหนึ่งข้อเสนอที่2ที่เราเสนอไปนะครับก็เรื่องของกร่บเนื้อคูเลตที่ล้ำมาในเขตแดนของไทยเราอันนี้ขเมรนก็ยอมกรบคูเลตดังกล่าวเพื่อใหพื้นที่เนี่ยกลับสู่สภาพเดิมบริเวณจุดที่15เป็นที่เรียบร้อยนะครับและก็ข้อเสนอที่3บ้าน2หลังในสวนยางพาราซึ่งไทยเราก็เสนอให้หรื้อออกทั้งหมดเลย บริเวณจุดที่16ที่ลุกล้ำเข้ามาแต่ว่ากัมพูชาก็มีการปฏิเสธนะครับและก็ให้เหตุผลว่าบ้านนักล่าวเป็นของประชาชนเนื่องจากปัญหาเขียดแดนยังไม่มีความชัดเจนจึงเสนอให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการเขียดแดนร่วมหรือว่า JBC เพื่อพิจารณาแก้ไขในโอกาสต่อไปนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดในบนที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจังหวัดตราดที่ได้มีรายงานออกมาขมรก็เริ่มยอม กับโซนพื้นที่นี้เพราะว่ากองทัพเรือของเรานั้นเดี๋ยวจะจัดหนักจัดเต็มนะครับถ้าเกิดว่าไม่ยอมอย่างที่ผมบอกเลยครับจุดที่น่าจับตาที่สุดแล้วก็เฝ้าระวังที่สุดนั้นก็เป็นเรื่องของพื้นที่กองทัพภาคที่2แต่สถานการณ์ตอนนี้ยังปกติอยู่ก็ต้องรอบเดตอย่างเป็นทางการและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ในชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย